ก็เมื่อก่อนก็ทำนา เคมีบัดเดี๋ยวก็หันมาเป็น นาอินทรีย์เจ้าแล้วก็ทำพันธุ์ข้าวส่งให้สหกรณ์เจ้าก็ปีในก็หลายอยู่ ก็เจอป้าปีศิวลีล่องคำมาเจ้า
เจ้าศิวลีร่องคำเจ้า แต่ก่อนก็ ทำอินทรีย์ทำเคมีเหมือนอ้ายเป็นว่านั่นน่ะก็ได้เข้าน้อยนะเนาะแล้วต้นทุนสูงนะแต่ประเดี๋ยวนี้ก็มาทำอินทรีย์ แต่เจ้าจะเน้นไปทางพันธุ์ข้าวเจ้าทำส่งสหกรณ์นี่ แล้วก็ขายตามบ้านตัว เพราะว่าจะมีคนมาเอาของเราเป็นขาประจำมาเอาทุกปีอ่ะ แต่ก่อนนี่ เนี่ยนา70 ไร่นี่แต่ก่อนนี่ทุนนี่เกือบ 200,000 แต่เดี๋ยวนี้แสนก็ไม่ถึงอ่ะเพราะปุ๋ยก็มักคนเดียวอ่ะ เป็นตัดหญ้าตัดหยังก็ตัดกันคนเดียวจำจ้างอะไรอีกอ่ะ จะมีลูกบ่าว2 คนช่วยกัน เจ้าก็ ปลูกผักตัวผักนี่ทุกวันพุธจะไปขายที่โรงพยาบาลเชียงแสนผักอินทรีย์ แล้วก็เนี่ยเหมือนที่เจ้ามาขายตัวตะกี้เนี่ยถั่วเป็นกะหล่ำมันก็ปลูกผักตามฤดูกาลนั่นแหละแต่เจ้าก็เน้นตั้งเข้าเนาะ เพราะว่าผักนี่จะปลูกตามคันนาเพราะคันนาเจ้านี่จะใหญ่เป็นวาพุ่นเนาะ ปลูกสองข้างคันนาแล้วก็เก็บขายตลอดปีอะตามฤดูกาลแล้วก็ ข้าวนี่ก็จะเน้นไปทางพันธุ์ข้าว แต่ก่อนนี่ มันก็ ตอนเนี้ยเคมีอีกเนาะมีสปะโรคแต่ก่อนเจ้าน้ำหนัก70ก่อน มีความดันไขมันเบาหวาน แล้วก็พอ มาเรียนโรงเรียนชาวนานี่ตั้งแต่ปี48 49เนี่ยจนถึงมาเดี๋ยวนี้เจ้าก็หยุดเพราะเดี๋ยวนี้3โรคนี่เจ้ามีแล้วแล้วก็ น้ำหนักก็ลดลงแล้วอีก <laughs> เพราะว่ามีโรคอย่างแล้วเจ้าพูดง่ายๆ แล้วก็ ใครจะถามอย่างของเจ้าเพราะว่าเวลามีน้อยพองปกว่าอยากกินข้าวไปจะไปกินข้าวแม่สายเมื่อก่อนเนี่ย
ขออนุญาตครับ
เจ้า
อันวิธีเก็บพันธุ์เข้านะเขาจะคัด
เก็บพันธุ์ข้าวแหละ
ครับ
เขาต้องใจคนเกี่ยวจะเกี่ยวรถได้ แล้วก็ ถ้าตอนตีเข้าพดนั่นนะดอกขาวพรนั่นนะ เขาจะต้องเดินตรงกูเจ้ากูแรงเลย ถ้าตอนเจ้าเขาก็หันหลังให้ตะวันถ้าตอนค่ำเขาก็บินหน้าไปทางนี้เขาจะได้หันที ถ้าอันไหนที่มันใจของมันที่ มันสูงแล้วก็มันต่ำแล้วมันออกก่อนแล้วเขาจะเอาออกหมด แล้วเวลาเจ้าเกี่ยวเข้านี่ คนที่ไปรับจ้างเจ้านั่นนะเป็นชอบขนาดเนาะ ถ้าสมมุติอะเจ้าเกี่ยวข้าวนึ่งเนาะมีข้าวป่นงวงหนึ่งเจ้าจะฮื้อบนบาทหนึ่งถ้าหน้าไผ่หน้ามัน เอาใส่ถุงไว้แล้วแรงมาก็มันนับขายกัน <laughs> ถ้าอีนี่ทำเนี่ยอีมันแบบพาน เจ้าถ้า บ่ได้เอาลักเอาที่อื่นมามาได้เพราะมันจะเหมือนกัน แล้วก็อันถ้าเขาเกี่ยวข้าวเจ้าป้าข้าวนึ่งเขาก็ฮือเปิ่นงวงระบาดนั่นน่ะอีกอะแล้วเจ้าก็ใจคนเกี่ยวคนตีเหมือนเดิม ถ้าเขาใจรถนี่คือมันผ่าน เพราะมันจะข้างอยู่ที่รถเกี่ยวรถโม่นั่นน่ะ แล้วแหมยางเม็ดมันจะหัก ถ้าคนเกี่ยวคนตีนี่มันดี เขาเก็บไว้นี่ ความงอกนี่ 100% เลย เพราะเจ้าทำมาตั้งแต่ปี 42อ่ะ ทำพันธุ์เข้ามา เต่าเดี๋ยวนี้เจ้าไม่เคยย่างสักปีเลย เจ้า แล้วถึงวันนี้ซื้อกันแหละพันธุ์เข้า
ส่วนมากบ้านเขาจะนิยมที่ว่าทางเกษตรมาแนะนำเขาเนาะคนละ 3 ปีเปลี่ยนพันธุ์ครั้งหนึ่งส่วนมากจะทำกันแบบนี้มาตลอดวนเวียนมาตลอดนะครับ
อ๋อ เจ้า เจ้า แล้วเปิดก็ขายแป้งเห็นเนาะ
ครับขายแปลงครับ
เออ นั่นเนาะเขาเนี่ยคนเดียวเขานี่เขา ต้องปลดล็อกเหมือนเจ้าว่าเหมือนครูแดงว่าตะกี้อะ พันเข้านี่เจ้าก็ต้องปลดทุกปีนะ แต่เจ้าแจกข้าวเจื้อนี่เจ้ามันจะแจกเหมือนเปิ่นนะเปิ่นนี่ใส่กระสอบไปแจกแม่หน้ามันเนาะ แต่เจ้าจะแจกที่บ้าน เจ้าจะแจกถัง200 ลิตรนั่น เจ้าจะแจกไว้ เจ้าจะใส่ฮอร์โมนไข่จุลินทรีย์อย่างมูนี่ใส่ไปจนครบเลยนะปาล์มโลกนี่ใส่ไปแล้วเข้าลงไป แจกคืนได้คืนเจ้าก็ตักอันติลีบนะออกมา ตักติลีบออกมาคือเหลือแต่เต้งๆนั่นน่ะ แล้วก็ได้ถึงคืน2 คืนแล้วเจ้าก็ตักออกมา เอามาใส่กระชังเขียวๆนั่นน่ะ แล้วก็เอาทับไว้ แล้วก็คลุมเหีย แล้วแรงมาเขาก็ปีนมันเท่าปีนมันนี่ ตั้งหลุมหากยาวจนแตงดินเนาะตั้งบนออกงอกก็มีเนาะเออนะเขาต้องปีนมันแล้วหดน้ำแล้วคลุมไว้ คืนเดียวเขาก็หวานได้อ่ะ เจ้าเรื่องพันเข้า
ทางเพศปัญญานายนก็ครับ
บัดนะจะมีนาหวานมีอยู่มีนาแต่มันมีส่วนน้อย แล้วก็มันจะเป็นนาปลูก แล้วก็นาหวาน
วันนี้ผมทดลองทำพอปีแล้วก็รู้สึกว่าดีดีมันประหยัด
เจ้า ก็ได้ต้นทุนต่ำเนาะเจ้า
ยัดปลูกครับ
ถ้าอู้ถึงนี่เขาเนี่ยพันเข้านี่เขาจะเนี่ยมันใครได้ พออย่างเวลาเขาตรวจแปลงนี่ ถ้า ต้นไหนที่มันอยู่ในแถวนะเขาต้องเอาออกหมดอ่ะคือมันใจของมันน่ะ เขาต้องเอาออกเอียเขาจะมาหวานมาโยนนี่มันจะสื่อเหรอ อันนั้นเป็นสื่ออย่าง เจ้า เจ้าต้องปลูกเจ้า แล้วก็เพราะว่ามัน เม็ดมันก็จะแก่พร้อมกัน ถ้าปลูกนี่นะ ถ้าหวานนี่มันจะเต่ากัน มันจะมีเขียวๆเหลืองๆเนาะ เจ้า เดี๋ยวยังมี พอละเนาะมันมีหลายคน อ๋อ ใครจะทำอย่างนั้นเจ้า มานี่ปลูกนานี่เคยจะน้อยขนาดก้าแต่
หมดเลย
กะอ๋อเจ้าเนี่ยกันนักก็
สมัครต่อจะเนี่ย
กะ
มาปี มานี่ก็
นี่นะปีจะเนี่ย70 ไร่ถ้านาปังนี่จะเนี่ยประมาณ50 ไร่เนี่ย เจ้า เจ้า เจ้าดีอยู่ สุกอยู่ ตอกบาดาล ตีอู้ถึงข้าวเชื่อมกำเนาะตีว่า3 ปีต้องเปลี่ยนนี่นั่นนะ หู้แล้วกะ กของหกนี่ป่อมันคือ มะลิ105แม่มันคือกของหกนั่นกะ3 ปีเพิ่นถึงให้เปลี่ยนนะมันจะกลายพันธุ์น่ะ
ก็เจ้าอะ
ถ้าปลด เจ้าถ้าปลดล็อกนี่มีการกลายพันธุ์เลยปลดล็อกเหมือนเจ้าว่าตะกี้น่ะ จะมีกลายพันธุ์เหมือนธัญญาศิรินเนี่ยคนไหนก็ว่าแข็งกินได้แข็งกินได้แต่ของเจ้าอ่อนนะ เจ้า
ก็เคยปลูกแล้วครับพอที่เกษตรมันมาให้ปลูกเนาะ
เจ้าก็มีแต่ เจ้า
มันจะปีน้อยเอง อืม
มันจะเกี่ยว
ปีแล้วเข้าดอกเอา
ก่อนไป1 อาทิตย์ เจ้าแต่มันดีนะมันทนแรงแล้วมันมาเต่า
ขี้ไก่เนาะ
แล้วก็ได้เข้า1ทนแรง2มันมาเต่า3มันได้เข้า
ขี้ไก่เนาะ
มาตาย
พอมันไก่เป็น
เจ้าโอ้ต้นมันแข็งแรงขนาดเนาะ
ปากกายเอาปากกาย
บากาย
ปลดล็อกให้เรา
ตีบากายนั่นก็คือว่านั่นเนาะมันกลายพันธุ์มันได้ปลดล็อกนั่นเนาะ
กลายพันธุ์นั่น
เจ้า ถ้านี่หู้แล้วเหรอจุลินทรีย์อย่างเนี่ยหู้แล้วเหรอก็นี่ถ้าไปแจกเขาเจือมต้องไป สุมาเติมต้องไปตีนต่างลงแม่น้ำแล้วเนอะแจกในบ้านเอา
อย่าได้ทำ
เจ้านี่นะ
ต้องรีบเม็ดเข้าอย่างนะเขาตักออก
เจ้าลงข้าวเจือข้างในนะเป็นซาวถังคนเจ้าเนี่ยคนเดียวเจ้าหมดอ่ะเจ้าอดเอา ถ้าเขาอดเอามันจะได้พันธุ์ที่ดีเจ้า
เกิดเป็นไข่
เจ้า
อมน้อยอม
มีก็มาลองแบบมี
สามรส
เก็บเขาเจี้ยนี่มัก
อยากใช่
เอายาอย่างมักเขา
ตีตะกี้น่ะตีทำตะกี้ตีก้นตะกี้คือปาล์มโลกเนาะแล้วก็จุลินทรีย์ตัวนี้แล้วก็
คนหนึ่งมาเร็วๆ5 นาที ที่ปามโลก
ฮอร์โมนไข่3อย่างเนี่ย ถัง200 ลิตรนี่นะใส่น้ำไปกึ่ง แล้วก็ใส่มูนี่ไปอย่างละแก้วเต็มแก้วเลย คนๆแล้วก็เข้าเจือลงไปเลย
แต่ตอนที่เขาเก็บมานั่นเขาต้องมักอย่าง
ก็เขาเริ่มแรกตั้งแต่เม็ดมันแล้วตั้งแต่แจ่แล้วอะแล้วเวลาเขาไปหว่านแล้วก็เขาไปหว่านเข้าแล้วตีตอนมันเป็นแป้งนั่นนะเขาก็ต้องพ่นหมูนี่แหมทุก7 วัน เจ้าพ่นทุก7 วัน แล้วตอนเก็บเขาก็ข้าวเกี่ยวมือนี่มันถึงแห้งดีมันจะเหมือนเกี่ยวรถเนาะเกี่ยวรถนี่มันแห้งจะเสมอเนาะ มันจะมีตีแห้งก็แห้งล่ำตีมาแห้งก็มาแห้งนะถ้าตากหนาก็มาแห้งตึงปืนเนี่ยเนาะ เจ้านะถ้าเขาเกี่ยวอี้มันได้ตากเม็ด สีแดดก็กล่องได้อะแต่ต้องกล่องมือตอนน่ะถ้าเนี่ยเขาเจือนี่ห้ามกล่องมือง่ายนะ กล่องมือตอน เจ้า เพราะมันได้แดดดีเต็มที่เจ้านางศรีวลีล่องคำเจ้า อยู่บ้านปางหมอปวงตำบลป่าสักอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เดี๋ยวเจ้าจะอู้เรื่องการทำพันธุ์ข้าวการทำพันธุ์ข้าวอินทรีย์แล้วก็การลดต้นทุนเนาะลดต้นทุนคือจากเคมีมาเป็นอินทรีย์ แต่ก่อนนี่ทำเคมี นา70ไร่นี่ประมาณต้นทุนประมาณ200,000กว่า แต่บัดเดี๋ยวนี้มาทำอินทรีย์ ก็ต้นทุนก็มาถึงแสน 7-8 หมื่นเนี่ยซื้อวัสดุซื้อขี้งัว ตอนนี้นา70ไร่ ขายถ้าหมดแล้วก็จะได้ประมาณ500,000ต้นทุนมันก็คือมันได้เกิงอะ ต้นทุนมันก็200,000เกิง เขาก็ได้กำไร200,000เกิง แต่บัดเดี๋ยวนี้แต่ก่อนข้าวมันแพงมาได้เนาะบัดเดี๋ยวนี้ข้าวมันถูก มันก็ ถ้าจะเปรียบแล้วก็ต้นทุนนี่เสี่ยงน้อยเดียว แต่เขาก็ขาย บัดเดี๋ยวนี้ได้ประมาณ 300,000ปลาย70ไร่นั่นน่ะ70ไร่ได้300,000ปลายแต่ก่อนนี่ได้500,000ปลายเดียว300,000ปลายเดียวต้นทุนมันก็ ประมาณเต่ากับ ตั้งปลายมัน 7-8 หมื่นแล้วก็เต่ากับเขาได้กำไร300,000แต่ก็อู้ถ้ามาเปรียบเทียบแล้วดีกว่าแต่ก่อน
ตอนเข้าถูกเนี่ยเรามีกำไรประมาณ300,000
เจ้า แล้วก็ ต้นทุนประมาณ 7-8 หมื่น
ประมาณ 7-8 หมื่นแต่สมัยก่อนต้นทุน
เจ้า แต่ก่อนต้นทุน 200,000ปลายแล้วเขาขายได้500,000กำไรก็200,000ปลาย
200,000
เนี่ย แต่อู้ถึงว่ามาเดี๋ยวนี้ถึงเขาจะถูก ต้นทุนเขาก็ยังเอากำไรเขาก็ยังดีอยู่
แต่สรุปว่าเฮาคิดจากต้นทุนเนาะต้นทุนสมัยก่อนประมาณ250,000แต่เดี๋ยวนี้ต้นทุน60,000
เจ้า เจ้า
70,000
เจ้า60,000 70,000
แต่ผลตอบแทนสมัยที่ต้นทุน250,000เฮาได้250,000
เจ้า
แต่เดี๋ยวได้ถึง300,000
เจ้า
ขณะที่เข้าถูก
เจ้า
<laughs> เนี่ยถ้าเข้าแป้งอย่างก่อนซ้ำได้หนักเนาะ
เนี่ยคือว่า เจ้าทำได้นักแต่ก่อนนี่ถ้านาปีนาปังนี่ปีหนึ่งเจ้าจะได้ล้านปลายอะ
อืม
แล้วก็ถ้านาปีนาแต่ก่อนนี่ตึงนาปีนาปังได้ประมาณล้านเอ็ดล้านสองเนาะแล้วก็ต้นทุนก็ประมาณ ตึงนาปีนาปังก็
ประมาณ 600,000 500,000 600,000เนาะ
500,000 600,000นะเขาก็ได้แต่คิดแล้ว เนี่ยอินทรีย์ดีกว่าเคมี เพราะว่าเนี่ยปุ๋ยเนี่ยอย่างเขาก็เนี่ยคนเดียวเขาอ่ะเขาไม่ได้ซื้อ
สุขภาพ
ยังกับปุ๋ยยูเรียเนี่ยแกนหนึ่งมันก็800ปลายเนาะแต่ของเขานี่ มันถูกมันเสี่ยงมาถึงร้อย
บ่ถึงร้อย ต่อ
เขาได้ประมาณเต่าแก่นนั่นเนาะเอี่ย
อืม
มันก็มาถึงร้อยเอี่ยเขาซื้อ เขาถ้าเขามีถั่วเหลืองสมัยเขาก็ไม่ได้ซื้ออย่างอ่ะอย่างกากน้ำตาลเขาก็ได้ซื้อแค่กากน้ำตาลเนาะเดือนหนึ่งนี่นะเจ้าจะใจเข้าประมาณ2
อืม
ถังเพราะเจ้าจะนึ่งข้าวตัวแล้วก็ห่อขนมตัวเจ้าไปขายที่โรงพยาบาลเชียงแสนนะ
อืม
นึ่งข้าวขายตัวแล้วห่อข้าวต้มขนมไปขายตัวแล้ว ข้าวเจ้าไว้คนเดียว คิดแล้วมันก็คือกำไรร่อนๆอาทิตย์หนึ่งนี่ พุธหนึ่งนี่เจ้าได้ประมาณ1,500 1,600 แล้วก็เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งมันก็ได้ 5,000 เนาะนี่อันนี้เป็นงานเสริม แต่งานหลักของเขาก็คือทำนานั่นแหละอีกอะ เจ้า
แล้วที่พักที่ปลูกนี่ ปลูกอัน ไอ้ ที่แบบบ่ใจสารเคมีเลยเนาะ
เจ้ามาใจปุ๋ยหมัก
เป็นผัก โอ้
ปุ๋ยหมักห้องก้นหลุม
อืม
ครั้งแรกตีตอนถ้าเขาปลูกเป็นหลุมหรือเขาปลูกเป็นต้นนี่นะเขาต้องขุดหลุมตากไว้ประมาณ3 วัน ขุดหลุมตากไว้3 วันเขาก็เอาจุลินทรีย์นี่ไปหด หดแล้วก็เวลาเขาจะปลูกเขาก็เอาปุ๋ยที่เขาหมักแห้งนั่นเนาะห้องก้นหลุม แล้วเขาก็ปลูกหลังจากนั้นเขาก็ฮื้อน้ำอย่างเดียว แล้วก็ทุก7 วัน 10 วันอย่างเขาก็เอาฮอร์โมนไข่ เอาจุลินทรีย์เอาจานด่วนอย่างนี้ไปพ่น ถ้า10 วันเขาพ่นก็10 วันตลอดเนี่ยถ้า7 วันเขาพ่นก็7 วันตลอดเนี่ย บางครั้งมันตึ้มใจคอยมีเวลาเพราะว่า มันเฮามันคนคนเดียวเนาะยาการหลายอย่างคืออย่างเดียวนี่ซ้ำดีฝนมันจ่อย เจ้านี่มาลำได้ไปหดน้ำเพราะฝนมันตกอีกอะเพราะว่าอันยาคะนานี่มันจะจุ่มเหมือน ประเดี๋ยวนี้กล่องปุ๋ยเจ้าอยู่ในนาขนาดเดี๋ยวนี้นะน้ำท่วมหลังเลย <laughs> ต้องได้หด เนี่ยเดี๋ยวประมาณเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยก็ถ้าจะได้ละเพราะว่าเจ้าจะเก็บไว้ใจ นาปี เจ้าที่เป็นปุ๋ยหมักแห้งกันนะเจ้าจะเก็บไว้ใจนาปีแล้วกำเดียวเจ้าก็จะหมักหอยหมักหอยหมัก จุลินทรีย์อย่างเนี้ยเอาลงนาเอาลงหมักตีเนี่ยตอนที่เขาจะเกี่ยวข้าวนาปังเนี่ยเกี่ยวข้าวนาปังนี่เขาต้องเผาเฟืองนะ เขาก็เอาน้ำเข้าแล้วเขาก็เอาจุลินทรีย์นั่นนะไปหมัก7 วันถ้าได้7 วันเขาก็ เอารถไถเข้าหมุน7 วันเอารถไถเข้าหมุนแล้วเขาก็หมักไว้ หมัก เอาน้ำเข้าใส่หมักไว้หั่นน่ะ แล้วก็ใกล้เขาจะปลูกให้มันสักประมาณ7 วันนี่เขาก็หมุนให้มันจะหมุน2 ครั้ง มันจะเหมือนควายแต่ก่อนเนาะควายแต่ก่อนนี่เปิ้นเนี่ย ไถแล้วเปิ้นฟื้นเนาะแล้วเปิ้นหายแล้วเปิ้นเติกเนาะมันมีหลายขั้นตอนเนาะมันเดี๋ยวนี้สอง ตอนนั่นเจ้า แต่นาเจ้านี่จะเป็นนาดำ เป็นใจนาหวาน พอเขาเนี่ยพันเข้าเนาะเขาเนี่ยนาหวานนี่มันจะตัดเข้าปนมาได้ ถ้าเขาปลูกนี่มันจะอยู่ก่อไผ่ก่อมันถ้าที่มันมาอยู่ในแถวมาอยู่ในก่อนั่นเขาตัดขวางหมดอีกอะ